สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในปีระกานะครับซึ่งเป็นดวง15วันนะครับพลังดวงนี้ก็ตั้งแต่วันที่ชาวปีระกาเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็นับต่อไปอีก15วันในช่วง15วันนี้นะครับก็จะเป็นพลังดวงที่จะอ่านคำทำนายออกมานะครับในเรื่องการงานการเงินแล้วก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ชาวปีระกาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นขอได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นเจ้าปีระกาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ว่าท่านจะชมในวันไหนเดือนไหนปีไหนนะครับก็ให้นับระยะเวลาในช่วง15วันจะเป็นพลังดวงในคำทำนายนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวปีระกา ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับว่าช่วงต่อจากนี้ไป15วันในช่วง15วันนี้นะครับพลัง ดวงเกี่ยวกับการงานนะครับเกี่ยวกับ การเงินแล้วก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลัง ถ่ายทอดมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับในช่วง15วันนี้นะครับขอไพ่ ใบแรกนะครับบ่งบอกถึงตัวตนในช่วง15วันดังกล่าวนี้นะครับของผู้ที่เกิดในปีระกานะครับว่าจะเป็นไป ในแบบไหนนะครับขอไพ่ออกมาให้กับชาวปีระกานะครับอัศวินถือดาบนะครับ ก็ช่วงนี้ท่านจะตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะบริหารการงานธุรกิจของท่านนั้นไป สู่ความสำเร็จให้เกิดขึ้นดังเป้าหมายเพราะฉะนั้นจึงอาจจะมีในเรื่องของ เรียกว่าใจร้อนนะครับสักนิดหนึ่งนะครับที่อาจจะมีเรียกว่าใจไปถึงเป้าหมายของความสำเร็จก่อนที่การงานธุรกิจจะเดินไปนะครับก็เรียกว่าใจไปก่อนล้ำหน้าไปแล้วออฟไซด์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชาว ปีระกานะครับก็จะต้อง ควบคุมสภาวะอารมณ์ให้อยู่ในเรียกว่าสมดุลนะครับเพื่อที่จะบริหารการงานธุรกิจของท่านนั้นให้ไปตาม จังหวะตามเวลาตามโอกาสนะครับถ้าว่าท่าน ใจร้อนจนเกินไปบางทีก็จะทำให้ส่งผลถึงในเรื่องของการ หงุดหงิดงุนงันพลันเล่นอะไรได้นะครับก็ให้ควบคุมสภาวะ ตั้งอารมณ์นะครับให้มีความปลอดโปร่งแล้วก็บริหารด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความศักยภาพด้วยศักยภาพของท่านนะครับก็จะทำให้ไปสู่เป้าหมายของความใฝ่ฝันความปรารถนานั้นสำเร็จได้ดังที่คิดที่ปรารถนานะครับบางท่านในช่วงดัง เวลาดังกล่าวนี้นะครับชาวปีระกาจะมีสภาวะของเรียกว่าชีพจรลงเท้านะครับที่อาจจะต้องเดินทางบ่อยในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงาน ของท่านนะครับที่อาจจะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่บ่อยๆในช่วง15วันนี้นะครับ การงานของท่านนะครับ The Emperor ก็เป็นผู้ที่สามารถบริหารจัดการได้สำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ ท่านมีศักยภาพสูงนะครับเป็นนักปกครองที่ดีนักบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ทำให้บริหารการงานธุรกิจของท่าน นั้นมีความสำเร็จมั่นคงเติบโตในทิศทางที่ดีบางท่านก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการได้รับการพิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องรับเงินเดือนที่โตขึ้นมากกว่าเดิมในการที่จะดึงดูดเม็ดเงิน เข้ามามากกว่าที่ผ่านมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือในช่วงธุรกิจเรื่องธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับที่จะมีการขยับขยายในการที่จะเติบโตแล้วก็ดึงดูดเงินเข้ามานะครับโอกาสของการ ไปทำธุรกิจในต่างประเทศหรือติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับในการทำธุรกิจที่จะดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาได้ด้วยนะครับบางท่านก็อยู่ในช่วงของการเตรียมโครงการนะครับ2ไม้เท้านะครับใครที่จะขยับขยายในเรื่องของ ที่จะทำธุรกิจตัวเองขึ้นในช่วงนี้นะครับหรือว่าใครที่มั่นคงอยู่แล้วจะมีการต่อยอดมีการขยายสาขานะครับก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ต่างสังคมเปิดโอกาสให้ท่านนั้นมีการขยายตัวได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับที่ท่านตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้นะครับก็มีการเตรียมโครงการเปิดรับบุคลากรรอหุ้นส่วนอะไรเข้ามาสนับสนุนนะครับก็เป็นโอกาสดีๆราชาถือเหรียญนะครับท่านจะได้รับ การบริหารที่ได้รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีนะครับคนในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับก็มีพลังที่เข้มแข็งในการที่จะสนับสนุนนะครับสถานที่อะไรก็ยวดยานพาหนะอะไรก็ตามนะครับที่เป็น ใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพของท่านก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งสนับสนุนเป็นพลังที่แข็งแรงนะครับที่จะส่งเสริมให้ท่านสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับและความสำเร็จนี้ก็จะเกิดผลที่จะกอบโกยผลประโยชน์ทั้งระยะ ใกล้และก็ระยะยาวนะครับ6ถ้วยนะครับ โอกาสอะไรเก่าๆนะครับงานเก่าๆใครที่มีกังค้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้ นำมาปัดฝุ่นนะครับสร้างโอกาสของการ ดำเนินการกันต่อก็เป็นโอกาสดีๆที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนะครับหรือบางท่านนะครับในเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องบริวาร ใครที่เคยมีลูกน้องบริวารก่อนหน้านี้นะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้รับกลับมาใหม่นะครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลงานท่านเรียกว่าได้ถูกเรียกตัวมาก็ได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะวกกลับมาสมัครงานเป็นลูกน้องบริวารของท่านใหม่นะครับที่มีคุณภาพนะครับก็จะมาร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ เสริมเป็นพลังสนับสนุนในการงานธุรกิจของท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จอย่างบางท่านนะครับที่บางทีอาจจะมีการปลดระวาง ของลูกน้องก่อนหน้านี้อะไรก็ตามนะครับแล้วก็จะมีการวางโครงการใหม่ขยาย ต่อสาขาขยายความเติบโตซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะด้วยภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะได้มีการปลดลูกน้องอะไรออกไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่มีขยาย กันใหม่ก็อาจจะมีโอกาสนะครับในการที่จะเรียกตัวบุคลากรเก่าๆนะครับที่มีคุณภาพประสิทธิภาพก็มาร่วมมาเป็นพลังสนับสนุนใหม่ในทิศทางที่ดีนะครับหกดาบ อะไรก็ตามนะครับที่เป็นอริเป็นศัตรูให้กับชาวปีระกานะครับสภาวะนั้นจะตกเยียวยาออกไปนะครับ ให้บางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อคลี่คลายปัญหานั้นนะครับถ้าว่าเกินความสามารถเกินศักยภาพของท่านนะครับที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาให้เกิดภาวะวิกฤตอะไรต่างๆนะครับบางสถานการณ์ก็จะได้รับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลมาเป็นที่ปรึกษามาช่วยวางแผนมา ช่วยตีโจทย์อะไรต่างๆเพื่อคลี่คลายอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆให้ออกไปนะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตเด็กถือเหรียญนะครับการงานธุรกิจของท่านนะครับ ที่มีการ มั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการต่อยอดรอในเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้หุ้นส่วนก็มาสนับสนุนที่มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับหรืออะไรที่ท่านวาดเป็นพิมพ์เขียวไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสในเรื่องของการที่จะนำมาสร้างโอกาสของการให้เป็น โครงการขึ้นนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีโอกาสนะครับมายกระดับความเติบโตเริ่มต้นสร้างเป็นรูปธรรมขึ้นแล้วก็บริหารจัดการเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะ ดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาบางท่านก็ได้รับแรงร่วมใจจากบางทีใครที่มีคนรักคู่รักนะครับก็บางทีได้พลังสนับสนุนในเรื่องเงินทุนบ้างอะไรบ้างนะครับจากคนรักหรือจากญาติของคู่ครองก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนอะไรต่างๆก็ทำให้ท่านนั้นเปิดสาขาหรือว่าจะสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นที่คิดที่วางแผนเอาไว้ที่ใฝ่ฝันอยากจะมีนะครับก็มีโอกาสได้เริ่มต้นนะครับแล้วก็ไปสู่ ความเป็นก้าวเหรียญนะครับที่จะเกิดความสำเร็จเข้ามาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับที่ทำให้ท่านนั้น มี ผลประโยชน์เข้ามามากมายกับความสำเร็จนะครับเงินจากถิ่นแดนไกลก็ถูกเรียก กวักเข้ามานะครับเรียกว่าเงินตราต่างประเทศ ในแดนไกลนะครับก็หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มกับความสำเร็จให้ท่านมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงทางการเงินไปสู่ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับในช่วงนี้การเงินของท่านจะอยู่ในช่วงของการเติบโตนะครับ ที่จะ กอบโกยผลประโยชน์มากมายทั้งราชาถือเหรียญ9เหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านยกระดับทางการเงินสู่ความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นจากความสำเร็จนะครับ The Hermit นะครับในเรือนของที่9นะครับในเรือนที่ดีกว่าที่ผ่านมานะครับก็อะไรก็ตามนะครับที่ชาวปีระกาอยากจะให้มีความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ ในเรื่องของ ความรู้ความสามารถนะครับเข้ามาบริหารจัดการโดยเฉพาะในเรื่องของหลัก ทางธรรมนะครับนำมาใช้อย่างอิทธิบาท4พรหมวิหาร4นะครับในการที่จะนำมาบริหารจัดการในเรื่องการงานธุรกิจของท่านแล้วก็มีตั้งความสุขุมรอบคอบใจเย็นนะครับที่พิจารณาอย่างถี่ถ้วนระดมความรู้ความสามารถของท่านประสบการณ์ของท่านและก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เจ้าก็มาเกื้อกูลให้คำปรึกษาคำแนะนำเสริมความรู้ทักษะไอเดียที่ดีหลากหลายนะครับมีอิทธิบาท4พรหมวิหาร4ก็มาใช้ในการบริหารใช้หลักธรรมะนั่นเองนะครับมาบริหารมีตั้งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามีพรหมวิหาร4เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับที่จะทำให้การร่วมแรงร่วมใจกันนั้นบริหารไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้ในต่างที่ก็จะทำให้ผลงานนั้นสำเร็จมากกว่าที่ผ่านๆมาไปสู่ความรุ่งเรืองเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คืออาศัยในเรื่องของภูมิความรู้เรื่องของ สติในเรื่องของการใช้ การพิจารณาอย่างถี่ถ้วนใช้หลักธรรมะมาบริหารนะครับแล้วก็ The Lover นะครับ ในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านในช่วงนี้ก็จะมีในช่วงของการตัดสินใจนะครับที่จะต้องเลือกก็หลายๆท่านก็มีการตัดสินใจนะครับกับการที่จะนำโครงการนะครับที่ว่า เตรียมการเอาไว้ก็มาตัดสินใจออกมาในช่วงนี้นะครับท่านตัดสินใจออกมาเปิดรับบุคลากรเตรียม สถานที่อะไรต่างๆนะครับเพื่อเตรียมโครงการในการที่จะสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นหรือจะต่อยอดอะไรก็ตามที่คิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ท่านมาตัดสินใจในช่วงนี้นะครับขยายความเติบโตมากยิ่งขึ้นเปิดสาขานะครับขยายการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติอะไรบ้างหรือบางท่านตัดสินใจเดินทางไปลงทุนในต่างประเทศนะครับเพราะโอกาสของการที่จะไปกอบโกยผลประโยชน์ในต่างแดนต่างประเทศนั้นก้าวเหรียญขึ้นมานะครับในเรือนของมรณะในถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับที่บางท่านอาจจะไปประสบความสำเร็จอาจจะที่ เตรียมโครงการมาไว้ก่อนหน้านี้แต่ไม่มีโอกาสดำเนินการนะครับก็อาจจะด้วย เรื่องเงินทุนอะไรบ้างนะครับที่ยังเป็นอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านี้ไม่ได้ดำเนินการแต่ช่วงนี้ท่านอาจจะได้หุ้นส่วนที่ดีๆอาจจะเป็นหุ้นส่วนจากต่างประเทศก็ได้นะครับแล้วก็จะเจอกับทำเลที่ดีในต่างแดนนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นไปสร้างธุรกิจทำธุรกิจ ที่จะกอบโกยผลประโยชน์ในถิ่นแดนไกลเข้ามานะครับทำให้ท่านมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนั่นเอง3เหรียญนะครับจะเกิดลาภผลในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จนะครับในการเจรจาในการทำการค้าการขายเชิงพาณิชย์อะไรก็ตามนะครับจะทำให้ท่านได้รับผลตอบรับในทิศทางที่ดีในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งในเงินปันผลอะไรต่างๆผลกำไรในการค้าขายเชิงพาณิชย์อะไรก็ตามนะครับจะทำให้ท่านนั้น รุ่งเรืองในทิศทางที่ดีการเจรจาใดๆในช่วง15วันนี้นะครับก็สู่สภาพคล่องในการที่จะทำให้ท่านเปิดออเดอร์ในท่านนั้นได้รับกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีก็เป็นลาภจากความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับและก็ 5ถ้วยนะครับในเรือนของวินาศ ท่านจะใช้ดุลยพินิจนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับมาเป็นบทเรียนนะครับอะไรที่ผ่านมานั้นท่านบริหารไม่สมหวังสมปรารถนาเท่าที่ควรนะครับท่านจะเรียนรู้ไตร่ตรองนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยอีก เพื่อจะให้ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่ปรารถนาไม่ให้เกิดการผิดพลาดอะไรหรือถ้าผิดพลาดก็น้อยกว่าที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะให้สู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีเรียกว่า บทเรียนที่ผ่านมานั้นจะเป็นประสบการณ์เป็น สร้างโอกาสดีๆที่จะให้ท่านนั้นไปสู่ของความแข็งแรงแข็งแกร่งกับความสำเร็จนะครับที่จะเป็น เดอะสตาร์นะครับที่จะส่งบ่งบอกถึงการเติบโตเป็นประกายรัศมีจะจรัสเข้ามานะครับแล้วก็มาเติมเต็มสู่ความสมดุลอะไรที่เคยไม่สมปรารถนานะครับบริหารแล้วก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไร ที่ผ่านมานะครับท่านจะเรียนรู้กับจากสถานการณ์นั้นแล้วก็มาบริหารจัดการนะครับมาพัฒนา ในเรื่องการงานอาชีพนะครับให้มีความเติบโตในทิศทางที่ดีก็สู่เส้นทางของการพุ่งตัวนะครับในช่วงนี้ที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนั่นเองนะครับจากการเรียนรู้จากที่ผ่านมาบ้างเป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็ภูมิความรู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาอำนวยเกื้อกูลนะครับเพราะว่าไพ่ The Hermit ขึ้นมาในเรือนที่9ด้วยนะครับแล้วก็ไพ่ใน ไพ่เลขที่9ในตำแหน่งที่9ด้วยนะครับบ่งบอกถึงความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับกับการบริหารอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับ The Empress The Emperor นะครับขอไป The Emperor นะครับที่จะทำให้ท่านบริหารการงานธุรกิจสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่จะดึงดูดกอบโกยผลประโยชน์รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีสังคมก็เปิดโอกาสนะครับให้ท่านมีการขยายตัวมีการยกระดับนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จจับตามอะไรก็เกิดความสำเร็จมั่นคงต่อเนื่องในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ นะครับอะไรก็มาเป็นอดีตศัตรูท่านก็สามารถกำจัดได้ในทิศทางที่ปลอดภัยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเยียวยา ออกไปนะครับ ลูกน้องเก่าๆที่มีคุณภาพประสิทธิภาพบางท่านก็มีโอกาสได้เรียกตัวกลับมาใช้ไหว้วานใหม่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้ชาวปีระกาในช่วง15วันนี้นะครับก็สร้างความเติบโตไปสู่ความมั่นคงรุ่งเรืองที่กอบโกยผลประโยชน์ก็ส่งผลให้การเงินในช่วง15วันนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวปีระกานั้นนะครับผลประโยชน์ก็มามากมายหลายๆช่องทางนะครับบางคนก็มีจาก รายได้จากตำแหน่งประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวบางคนก็มีหลายๆธุรกิจนะครับบางคนก็ รายได้เก่าๆหรืองานชิ้นเก่าๆที่เคยสร้าง ผลงานเป็นโบแดงแล้วนะครับก็จะนำมารีเทิร์นสร้างรายได้รายรับใหม่ก็เป็นโอกาสดีๆมายกระดับความเติบโตที่จะทำให้ท่านกอบโกยจับตามอะไรก็เป็นเงินเป็นทองการเจรจาใดๆในช่วงนี้นะครับก็สู่สภาพคล่องการค้าการขายก็มีผลกำไรที่ดีการให้บริการนะครับก็ได้ ผู้ใช้มากมายนะครับก็ส่งผลให้การเงินนั้นท่านกอบโกยกันมากมายไม่แต่ว่าไม่หวัดแทบจะไม่หวัดไม่ไหวนะครับในช่วง15วันนี้ตั้งราชาถือเหรียญ9เหรียญนะครับก็เป็นเส้นทางสดใสทางการเงินที่จะเข้ามาเติมเต็มก็ทำให้ท่านยกระดับนะครับเด็กถือเหรียญยกระดับทางการเงินที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีความปลอดภัยทางการเงินบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับในช่วงนี้ก็มีโอกาสด้วยนะครับที่อาจจะมีบางท่านถ้าพื้นฐานดวงไม่มากก็อาจจะเข้ามาพอชื่นอกชื่นใจนะครับด้วยความเป็น The World แต่โดยเน้นหลักๆนะครับก็จะเป็นผล โชคลาภจากความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสก้อนใหญ่ๆโตๆเข้ามาได้ด้วยนะครับด้วยราชาถือเหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นในเรื่องของการเสี่ยงดวงอาจจะโชควาสนาของท่านมีพื้นฐานและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอำนวยนะครับบุญบารมีของท่านที่สร้างมาก็อาจจะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ส่งผลให้มีการ คว้าโชคลาภลอยเข้ามาได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางท่านนะครับเป็นเส้นทางก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับ ในเรื่องรายจ่ายนะครับท่านก็มีการระมัดระวังด้วยความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับท่านจะเรียนรู้กับสถานการณ์ของการใช้จ่ายเงินที่ผ่านมานะครับจาก5ถ้วยนะครับที่ใช้จ่ายไปแล้วไม่เกิดผลประโยชน์นะครับท่านก็ด้วยความเป็น The Hermit นะครับเพื่อให้ทางการเงินของท่านมีความมั่นคงเติบโตมากยิ่งขึ้นท่านจะมีความสุขุมรักสันโดษมากขึ้นนะครับอะไรที่อยากได้ก็จะยับยั้งชั่งใจนะครับไม่จ่ายไปง่ายๆนะครับก็ทำให้ใช้เฉพาะที่หลักๆจำเป็นนะครับด้วยความเป็นอัศวินถือดาบนะครับรายจ่ายที่มีกำหนดอยู่แล้วที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอันนั้นก็ต้องกำหนดตามที่จะใช้จะจ่ายนะครับอะไรที่จ่ายออกไปทำให้เป็น อาริศัตรูทางการเงินท่านนะครับก็จะถูกเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับด้วยความเป็นอกดาบนะครับก็จะถูกกระจัดออกไปก็ทำให้ท่านป้องกันเซฟเงินไว้ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นจากเรียนรู้จากการใช้จ่ายกับการบริหารทางการเงินที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ท่านยกระดับทางการเงินด้วยเด็กถือเหรียญนะครับไปสู่เส้นทางของความเป็น9เหรียญด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับและก็ด้วยความเป็นราชาถือเหรียญนะครับที่ทำให้ท่านมั่นคงมั่งมีสีสุขทางการเงิน มาจากความสำเร็จที่กอบโกยผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องและก็ในเรื่องของโชคลาภก็เข้ามาเติมเต็มเงินตราต่างประเทศนะครับก็ถูกกวักเรียกเข้ามานะครับด้วยความเป็น The Emperor นะครับ ก็ทำให้ ชาวปีระกานั้นรับเงินเข้ามามากมายบางท่านเงินที่ถูกหยิบยืมไปนะครับก็จะลูกหนี้เปลี่ยนใจนะครับนำเงินกลับมาคืนนะครับบางทีก็นำดอกเบี้ยมาคืนก่อนหรือไม่ก็ตั้งต้นตั้งดอกนะครับหรือบางส่วนของต้นแล้วก็พร้อมตั้งดอกนำมาชดใช้กลับคืนนะครับก็ทำให้ท่านได้กลับมาทางการเงินที่ถูกหยิบยืมไปนั้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับจะ ของชาวปีระกานะครับ โดยไพ่ใหญ่นะครับที่ขึ้นมาหลักๆทั้ง The Emperor แล้วก็ทั้ง The Hermit นะครับ ก็บ่งบอกถึงสภาวะของคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะไป เป็นคนนิ่งๆในสถานการณ์ความรักหรือไม่ค่อยพบปะผู้คนสักเท่าไหร่หรือเป็นคนที่ชอบวังเวงชอบความเป็นส่วนตัวนะครับรักสันโดษ ก็เลยยังไม่เจอความรักขึ้นมาด้วยความเป็นเก้าเหรียญก็เหมือนกันนะครับก็เป็นผู้ที่อยู่คนเดียวลำพังก็ อยู่อย่างมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับก็รักกับตัวเองมีความสุขกับการใช้ชีวิตไปวันๆก็ไม่มี การโหยหาในเรื่องของการที่จะมีความรักนะครับก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับส่วนบางคนแม้จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งก็ตามด้วยความเป็นเด็กถือเหรียญนะครับก็อาจจะเพียงตามสืบตามส่องตามสังเกตการอยู่เท่านั้นนะครับไม่ได้ เจรจาในการที่สานความสัมพันธ์อะไรให้เกิดขึ้นนะครับก็เลยยังต้องโสดส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่ความรักความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นได้บางทีอาจจะมาเส้นสายการงานนะครับโดย The Lover นะครับขึ้นมาในเรือนของกัมมานั้นก็มีโอกาสนะครับจากการทำงานทำธุรกิจอะไรอาจจะได้พบความรักเข้ามาสัมพันธ์ได้คุยกันเจรจากันนะครับด้วยความเป็นสามเหรียญก็จะพึงพอใจตกอกตกใจขึ้นมานะครับและก็จะคบกันต่อไปให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นรักที่มั่นคงในอนาคตได้เช่นกันนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสนะครับพบกับรักเก่าๆที่เคยจางหายไปแล้วนะครับอาจจะย้อนกลับมาใหม่หรือพบกับเพื่อนเก่าๆแล้วก็มีการพัฒนาให้เป็นความรักเปลี่ยนจากความเป็นเพื่อนเป็นคู่รักคู่ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาวอะไรเข้ามาแทนที่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่อาจจะ สานความสัมพันธ์ให้เดินหน้าต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้น จะมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีการดูแลเอาใจใส่อย่างมั่นคงเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับที่ใส่ใจถึงคุณค่ามองเป้าหมายในอนาคตที่มั่นคงร่วมกันนะครับที่มองการไกลในความผูกพันทั้งสองไม้เท้าสามเหรียญนะครับที่คุยกันถึงอนาคตให้มีความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับ The Lover ที่หันหน้าหันตากันคุยกันจับไม้จับมือกันนะครับคุยกันภาษารักภาษาดอกไม้เข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคง แม้นจะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้หงุดหงิดบ้างในช่วง 15 วันดังกล่าวนี้ก็ตามนะครับก็จะหันหน้าเข้ามาคุยกันนะครับเพื่อคลี่คลายความเสียความรู้สึกนั้นให้ออกไปนะครับนำหลักธรรมะเข้ามาข่มมาดูมาบ่มใจมาดูแลนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเพื่อมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างเห็นถึงอนาคตร่วมกันที่ให้มีความเติบโตนะครับด้วยความเป็นเด็กถือเหรียญนะครับก็ จะให้มีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับบางคู่แม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกนะครับแต่ด้วยความเป็น The Emperor นะครับก็เป็นผู้ที่รู้ความในความรักนะครับที่จะใส่ใจดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสมดุลในทิศทางที่ดีให้มีความมั่นคงนั่นเองปัญหาอะไรมีเข้ามาก็ได้รับการเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับด้วยความเป็นหกดาบนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามา ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็จะถูกคลี่คลายออกไปในทิศทางที่ดีนะครับและก็ดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันและก็เดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับอย่างมั่นคงนี่ก็คือสภาวะการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับในช่วง15วันที่ท่านเข้ามา หลังจากที่ท่านเข้ามาชมนี้นะครับชาวปีระกานะครับก็ขอโดยประมาณนี้นะครับก็ขอชาวปีระกาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้มีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์และก็มี ความรักมีครอบครัวที่มีความสุขและอบอุ่นนะครับขอบคุณครับ